จะได้ขุดก็คือมิถุนาพอมิถุนาขุดปุ๊บพี่น้องลองนึกภาพนะคะ มิถุนาขุดปุ๊บฝนตกลงมาใช่ไหมคะ เป็นอันว่าขุดแค่ สองพัน พออีก แปดพัน เข้ากระเป๋านักการเมืองและข้าราชการประจำค่ะพี่น้องนะคะอันนี้เป็นส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองที่เห็นกันจะจะก็คือ งบของถังน้ำภัยแล้งนะคะซื้อในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ของจริงบริษัทไปขายให้ ถ้าหากขายสอสอคนละสิบล้านนะคะก็จะตกอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อลูกสสก็จะได้คนละ สามพัน บาทต่อหนึ่งลูกก็คือหนึ่งถังแต่ ตระกูลบางตระกูลที่กุมอำนาจอยู่ เรียกบริษัทมาบอกว่าฉันนะคะจะซื้อคุณเนี่ยทีละพันล้านบาทคุณลดให้ได้เท่าไหร่ บริษัทก็จำเป็นมันเป็นเงินก้อนใหญ่ลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้องคิดดูแล้วกัน มันเข้ากระเป๋าเขา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือเงินเท่าไหร่ เจ็ดพันสองร้อย บาทต่อหนึ่งลูกนะคะแล้วซื้อกันประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทพี่น้องไปคิดเอาเองว่าเข้ากระเป๋าเท่าไหร่ ก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาท ห้าร้อยหกสิบ ล้านบาทจาก หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านค่ะพี่น้อง นี่คือตระกูลเดียวนะคะ ที่แทรกแซงรัฐบาลปัจจุบัน ดิฉันย้ำท่านว่าเป็นสิ่งที่เราต้องจับตาดูต่อไป เชื้อร้าย ไม่เคยหายไปจากสังคมการเมืองไทย เว้นแต่ เราจะมีการเมืองใหม่เมื่อไหร่ใช่ไหมพี่น้อง นะคะ นี่ก็คือนี่เลยนะคะ New Politics เลยนะคะ New Politics หนังสือท่านพลตรีจำลองก็ New Politics มาตั้งนานแล้วนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ดิฉันพูดเนี่ยการมีรัฐบาลผสม วันนี้ถามว่าดีไหมดีกว่ารัฐบาลสมัครนะคะซึ่งพี่น้องฮุสตันเนี่ยบอกว่าเวรกรรมไม่ต้องรอชาติหน้า ดีกว่ารัฐบาลสมชายที่ดีแต่ไปโมเตลหรือมีคลิปเฉาอยู่เรื่อยๆนะคะ ย่อมดีกว่ารัฐบาลทักษิณแน่นอนแต่ถ้าเราไม่จับตาเราไม่กระตุก แม้แต่ในประชาธิปัตย์เองใครที่ตามบล็อกใครที่เล่นอินเทอร์เน็ตจะทราบ ดิฉันเขียนตั้งแต่แรกว่า ด่างพร้อยจุดด่างจุดแรกของประชาธิปัตย์ ก็คือคุณวิทูลนามบุตร รัฐมนตรีกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ วันนี้ดิฉันยังไม่ได้เขียนคนที่สองแต่เขียนเมื่อไหร่ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเขียนนะเตือนก่อนนะคะดิฉันก็เลยคิดว่าเตือนปุ๊บเขียนปั๊บแล้วถ้าคุณยังไม่เอาออกดิฉันก็จะเปิดโปงไปเรื่อยๆแบบนี้แหละค่ะพี่น้องนะคะ นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศเราขณะนี้ ถามว่าวันนี้เราพอหรือยังนะคะเกิดแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะทำอะไรต่อไปในอนาคต ขบวนของเรา พอแล้วหรือยังนะคะพี่น้องพอไหมคะ เราชนะเด็ดขาดหรือยังคะ ถ้ายัง เราจะทำอะไรต่อไปนะคะโดยส่วนตัวที่ดิฉันเองอยากเสนอแลกเปลี่ยนกับพี่น้องดิฉันทราบว่าพี่น้องเองมีการคุยกันเป็นจุดๆเป็นรัฐๆอยู่แล้วนะคะว่าจะทำอย่างไร ในเมืองไทยแต่ละจังหวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลขณะนี้ลงถึงตำบลแล้วเราได้แลกเปลี่ยนกันว่าเราจะทำอะไรต่อไปนะคะในส่วนของแกนนำทั้งห้าคนที่เป็นแกนนำรุ่นหนึ่งท่านก็คงจะทยอยขึ้นมาพูดว่าจะทำอะไรบ้าง ส่วนที่ดิฉันเองคิดออกตอนนี้ อยากให้พวกเราเนี่ยต้องช่วยกันคิดแสวงหาแนวทาง รูปแบบที่เหมาะสมสำหรับแต่ละพื้นที่แต่แน่นอนทิศทางใหญ่ต้องไปด้วยกันนะคะสิ่งหนึ่งที่ดิฉันเองตระหนักอยู่เสมอก็คือแกนนำทั้งห้าคนเนี่ยตลอดระยะเวลาสามปีนะคะนับถึงวันนี้เนี่ยเต็มสามปีแล้วเนี่ยที่พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจัดตั้ง